มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศลูกเล็กก็ได้ลูกใหญ่ก็ได้นะคะ อร่อยนะคะ ใส่ปลาร้าไม่แดงไม่ใส่น้ำปลานะคะเพราะว่ามันเค็มแล้วนะคะ แตงเลยค่ะ พาเพื่อนๆมาตำแตงนะคะตำแตงนะคะตำแตง ใส่พริกลงไปนะคะ นัว นาว แล้วแต่เลยนะคะชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย มะนาว น้ำปลาร้าค่ะน้ำปลาร้าขวดนะคะ ชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย มะนาว น้ำปลาร้าค่ะน้ำปลาร้าขวดนะคะ พาเพื่อนๆมาตำแตงนะคะตำแตงนะคะตำแตง ใส่พริกลงไปนะคะ แต่เรามีเลยนะคะ หั่นเลย นัว ใส่ปลาร้าไม่แดงไม่ใส่น้ำปลานะคะเพราะว่ามันเค็มแล้วนะคะ แตงเลยค่ะ มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศลูกเล็กก็ได้ลูกใหญ่ก็ได้นะคะ มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศลูกเล็กก็ได้ลูกใหญ่ก็ได้นะคะมะนาวค่ะ แต่เรามีเลยนะคะ หั่นเลย มะนาวค่ะ ชูรสนะคะ น้ำตาลนิดหน่อยมะนาวค่ะ โขกนะคะ โขกเลย โขกนะคะ โขกเลย เอาเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะใส่ถุงเลย แต่เรามีเลยนะคะ หั่นเลย แต่เรามีเลยนะคะ หั่นเลย อร่อยนะคะ ชูรสนะคะ น้ำตาลนิดหน่อย มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศลูกเล็กก็ได้ลูกใหญ่ก็ได้นะคะ ชูรสนะคะ น้ำตาลนิดหน่อย โขกนะคะ โขกเลย เอาเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะใส่ถุงเลยเอาเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะใส่ถุงเลยชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย มะนาว น้ำปลาร้าค่ะน้ำปลาร้าขวดนะคะ เอาเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะใส่ถุงเลยเอาเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะใส่ถุงเลยแต่เรามีเลยนะคะ หั่นเลย พาเพื่อนๆมาตำแตงนะคะตำแตงนะคะตำแตง ใส่พริกลงไปนะคะ มะนาวค่ะ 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 ชูรสนะคะ น้ำตาลนิดหน่อย เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย มะนาว น้ำปลาร้าค่ะน้ำปลาร้าขวดนะคะ อร่อยนะคะ โขกนะคะ โขกเลย ชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย มะนาว น้ำปลาร้าค่ะน้ำปลาร้าขวดนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะใส่ถุงเลย พาเพื่อนๆมาตำแตงนะคะตำแตงนะคะตำแตง ใส่พริกลงไปนะคะ นัว อร่อยนะคะเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย มะนาว น้ำปลาร้าค่ะน้ำปลาร้าขวดนะคะ อร่อยนะคะนัว โขกนะคะ โขกเลย นัว มะนาวค่ะ อร่อยนะคะ มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศลูกเล็กก็ได้ลูกใหญ่ก็ได้นะคะ มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศลูกเล็กก็ได้ลูกใหญ่ก็ได้นะคะ พาเพื่อนๆมาตำแตงนะคะตำแตงนะคะตำแตง ใส่พริกลงไปนะคะ ใส่ปลาร้าไม่แดงไม่ใส่น้ำปลานะคะเพราะว่ามันเค็มแล้วนะคะ แตงเลยค่ะ มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศลูกเล็กก็ได้ลูกใหญ่ก็ได้นะคะเล็บนัว ชูรสนะคะ